โอ้ยอายเอ้ย สาวหมอลำคือน้อง สิหมายปองแต่คุณพี่ ละบ่าวผู้ดี ของน้องนี่เอ้ย เฮ็ดจังใดน้อพี่ สิได้ปัวดอกซ้อน ไปตอนอีแม่นางต่างลางยามย่างหน่วยนาย น้องอยากจูงแขนอายไปซ่องซ่อนเสือเบิ่งเดเด และแม่นได้อายผู้เท และแม่นได้อายผู้เท และไผสิเลก็สิว่าซาก็จังว่างิ้วง้อยงาบักตุ่มกาห้อยตอง แต่ง งิ้วต้องตอนละแขวนอยู่แป้ปลายงิ้วต้องตอนละแขวนอยู่แป้ปลายลมพัดสีหน่วยนายพัดไปไปต้องงิ้ว ต้องงิ้ว ต้องงิ้ว ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพ้สีสิวแพ้สีสอยนั่นอยากร่วมผู้ชายน้อยใส่แน่และเจ้าผู้แก้มเป็นแว่น เป็นแว่นเป็นแว่นใส่แล้วพี่ชายเอ๋ยไม่ได้รวมเป็นเป็นแสนชื่นเอหมื่นทวีแสนชื่นเอหมื่นทวีแสนชื่นเอหมื่นทวีคนเท่ๆจังสีมีราศีสาหร่ายเอ๋ย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้นว่ายังไม่มีตรงนี้ขอจองจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราต่างเพิ่งเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไม่เอ่ยอยู่ให้เทกอย่าเก๊กอยู่เลยมัวเสยเต้ยเว้ยเดี๋ยวไผกระเตยไปซ้อน งิ้วต้องตอนละแขวนอยู่แป้ปลายงิ้วต้องตอนละแขวนอยู่แป้ปลายนั่งกันนอนผู้เดียวได้บ่มีไผซ้อน ไผซ้อนไผซ้อน ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอยากยับส่วนหมอนส่วนหมอนมาติดส่วนหมอนส่วนหมอนของอายจากวางจากวางจากวางใช่แล้วขี้บางเอ๋ยเจ้าปะปัวดอกต่างสนน้องในโทแม่สนน้องในโทแม่และเห็นแก่งานห้องแน่พอสีแพ้เอ้ยใส่เอียน